โอเคนะครับก็กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะมีกิจกรรมใหม่เข้ามานั่นเองนะครับ เป็นทางด้านคาตานะศึกประชันคาตานะ นะฮะใส่โชว์เพื่อนในล็อบบี้ได้วะซ่านนะฮะคนดูนะกิจกรรมนี้ก็เป็นคาตานะเขียวนั่นเองนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับคาตานะในที่นี้ของเรานะฮะก็กิจกรรมนี้ก็ประมาณ เจ็ดร้อยเพชรน่าจะถึงอยู่นะครับคนดูนะกิจกรรมนี้ประมาณเจ็ดร้อยเพชรนะครับ ก่อนที่เราจะไปเล่นกิจกรรมกันนะครับพี่ปายฝากนะครับกดติดตามช่อง TikTok พี่ปายให้หน่อยนะครับจะถึงแสนห้าหมื่นผู้ติดตามนะครับก็ฝากกันกดติดตามพี่ปายหน่อยนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าผมจะเหมาหรือเปล่านะครับกับคาตานะตัวนี้นะครับมาดู เนี่ยไป จัดเลยแล้วกัน โอ้ย เก้าเพชรก็ได้น้องหมามาแล้วนะครับคุณดู โอเคนะครับผมก็เหมานั่นเองนะครับเหมาหมดหกช่องเลยนะครับ โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพี่ปายด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมจนจบ